สโลว์มากนะคะ FC ให้มานะคะพวงกุญแจหลุดนะ FC ให้มาแบบนี้อยู่แล้วนะ ตอนนี้เยอะมากมากมากเลย สโลว์นะคะ เดี๋ยวจะได้สกุชี่มาอีกหกอันนะ อันนี้เก่าๆ จะมีข้างนอกบ้านอีกนะ อันนี้เอามาแค่บางส่วน รีวิวค่ะ รีวิว เออ ไอเทมคน ชอบอยู่แบบนี้มากเลยอะ สโลว์ สโลว์ โอเคค่ะ ตอนนี้ขอลาไปก่อนนะคะเกอรี่แกง สนับสนุนโดยเกอรี่แกงค่ะบ๊ายบาย เมื่อกี้พูดเล่นนะ